ข่าวด่วนวันนี้ครับผมน้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์ครับ
ค่ะ
เข้าโรงพยาบาล
อืม
เนื่องจากนะครับน้องไม่ค่อยสบายและพักผ่อนน้อยครับ
ค่ะ
ตอนนี้น้องความดันต่ำ
ค่ะ
หมอให้นอนเข้าน้ำเกลือ สาม ชั่วโมงครับ สู้ๆนะคนเก่งของแม่อ่าเพลงพิมรดาเนาะคืนนี้เจอกันที่วัดบางเพ็งใต้มีนบุรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นโพสต์จากคุณแม่แพรพราวแสงทองนะครับ
ค่ะ
อ่าหลังจากโพสต์นี้ก็แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นอย่างมากเลยพี่ยาย่า
ค่ะ ค่ะ
โพสต์ไม่ถึงหนึ่งอ่ะประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ
ค่ะ
คอมเมนต์เกือบพันแล้วนะครับอ่า
ค่ะ อืม
นี่เนาะโดยมีคอมเมนต์ของน้องเพลงเองนะครับ ก็บอกว่าขอบคุณจ้าแม่นอนก่อนจ้าสามชั่วโมงนะครับอ่าแล้วก็มีบ่าวภูไทยใจเกินร้อยสตูดิโอก็มาบอกว่าสู้ๆนะหนูน้อยนะครับอืมแล้วก็ต้องมีน้องไมค์วรัญญานะครับ
อื ม
ก็มาคอมเมนต์บอกว่าหายไวๆนะคะน้องเพลง
ค่ะ อืม
อ่าแล้วก็มีแฟนคลับหลายๆท่านก็บอกว่าเข้มแข็งนะคะ ขอให้หายไวๆค่ะ
ค่ะ
ห่วงใยค่ะหายเป็นปกติไวๆเด้ออืมสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
สู้ๆค่ะหายไวๆค่ะ
อื้อฮือ
อันนี้เป็นคอมเมนต์ในเพจของคุณแพรพราวแสงทองเนาะหลังจากที่ได้โพสต์ไป
ค่ะ
แล้วก็มีความเคลื่อนไหวนะครับ อัปเดตจากน้องเพลงพิมรดาเองเนาะเป็นแฟนเพจของน้องนะครับ
ค่ะ
ก็ได้โพสต์เหมือนกันครับ ล่าสุดนี้นะครับ
อืม
เป็นรูปนี้นะครับผม
ค่ะ
อ่าเป็นรูปน้องโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ
นอนให้น้ำเกลืออยู่บอกว่า
อือฮึ
พรุ่งนี้ก็หายแล้วสู้ๆเด็กโกะใช่ไหมอืมสู้ๆนะครับ
อืมใช่ค่ะอืม
ก็มีคอมเมนต์มากกว่าหกร้อยกว่าคอมเมนต์เหมือนกันนะครับอ่ะพี่ยาย่าอ่านหน่อยอะ
ค่ะ ค่ะก็บอกว่าส
คอมเมนต์เนาะของแฟนคลับ
หายไว ๆ นะจ๊ะน้องหายไว
ครับ
ๆ เด้ออีหล่า หายไว ๆ นะเด็กโก๊ะหายไว
อือฮึ
ๆ จ้า หาย หายเร็ว ๆ นะคะลูกสาว ค่ะ สู้ ๆ นะน้องเพลงเดี๋ยวก็หาย หายไว ๆ นะคะ คือหลาย ๆ คอมเมนต์ ก็คือให้กำลังใจบอกให้หายไว ๆ นั่นเองค่ะ
ครับผม
คึงซึ่งล่าสุดน้องก็ได้มี
มีมีมีโพสต์มาล่าสุดเนาะอ่ะอัปเดตล่าสุดนี่บอกว่า
มีอัปเดตเนาะ มีอัปเดตค่ะ บอกว่า ครูเตอร์กับพี่เอ้พามาหาหมอค่ะสรุปได้นอนให้น้ำเกลือ
ครับ
สาม ชั่วโมงค่ะ
ครับผม
คืนนี้หนูสู้ตายเหมือนเดิมนี่
อืมนะด้วยสปิริตน่ะ
อืม
ยอมใจจริงๆนี่แหละเขาเรียกว่าเลือดศิลปินสปิริตของศิลปิน
ค่ะ อะฮะ
ขนาดไม่สบายความดันต่ำเอยอะไรเอยขนาดนี้คืนนี้ก็สู้อีกนะ
ค่ะ
อา
นี่
อืมเก่งจริงๆเนาะ
นี่ คือ คือน้องได้นอนให้น้ำเกลือแล้ว สาม ชั่วโมงเนาะ ตอนนี้น่าจะนอนให้น้ำเกลืออยู่
ครับเก่งจริงๆเด็กน้อยอายุแค่สิบเจ็ดปีเองแต่น้องมีเขาเรียกว่ามีสปิริต
อืม ค่ะ สปิริต อือฮึ
ในการเป็นศิลปินมากๆเลยเนาะ
ค่ะ เลือดแม่แรงไง เลือดแม่แพรวแรงไง
อืม จริงครับ
อา เลือดแม่แพรวแรง ต้องบอกว่าแฟนคลับก็ให้กำลังใจล้นหลามเลยสำหรับน้องเพลง พิมรดาที่ ที่ถึงกับ เขาเรียกว่าความดันต่ำเนาะ
ครับผม
ก็น่าจะพักผ่อนน้อยนั่นแหละ เพราะว่าน้องมีงานทุกวัน แสงทองฟินแลนด์มีงานทุกวัน
จริง
ขึ้นเหนือลงใต้ทุกวัน
อืม
เดี๋ยวคืนนี้ตรงนี้ คืนนี้ สอดแจ้งทุกวันก็มี บางวันไปพัทยาล่าสุด
จริง
โอ้โฮ คับคั่ง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่า
ใช่ไหม
ไม่น่าเชื่อว่ากระแสตอบรับของพี่น้องชาวพัทยาเนี่ยล่าสุดจะ จะท่วมท้นขนาดนี้ เขาเรียกได้ว่าสังกะสีแตกเลยนะ
อื ม
อืม
เอาจริงๆจะเห็นว่าถ้าเป็นแสงทองฟินแลนด์เนี่ย
อือฮึ
ไปแสดงที่ไหน ทั้งงานฟรีงานปิดวิกเอยคนเต็มตลอด
ค่ะ
เนาะไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมแฟนคลับถึงรัก เพราะว่าศิลปินในค่ายของเขาในวงของเขาล้วนแต่มีคุณภาพ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ล้วนแต่มีสปิริต
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ ดูอย่างเนี้ยเห็นไหมน้องเพลงพิรดาเนี่ยขนาดน้องไม่สบายนะ
อือฮึ ค่ะ
ขอนอนให้น้ำเกลือแค่ สามชั่วโมงแล้วก็จะออกมาสู้งานต่อ
สามชั่วโมง ค่ะ
งานวันนี้นะครับอยู่ที่วัดบางเพ็งใต้มีนบุรีนะครับอ่ะใครอยู่ใกล้ๆแถวนั้นก็อย่าลืมเดินทางไปให้กำลังใจน้องเพลงพิรดาแสงทองฟินแลนด์นั่นนะครับเนาะเพราะว่าน้องก็ทั้งป่วยด้วยอะไรด้วย
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
เชื่อว่าแต่น้องก็คงงัดสปิริตออกมาเต็มที่แหละ
ค่ะ ค่ะ
อืม สู้เต็มที่แหละ
แต่อาจจะไม่เต็มร้อยเท่าไรเนาะอาจจะไม่เต็มร้อยแหละ
ใช่ครับ
แต่ว่าน้องก็ได้ให้น้ำเกลือแล้วแหละ อาจจะไม่เต็มร้อยแหละวันเนี้ย
ครับ
ก็ต้องให้อภัยน้องด้วย แล้วก็ไปเป็นกำลังใจให้น้องด้วย
ครับผม
อาเกิดมีแบบผิดพลาดอะไรจะได้ไม่มี drama เกิดขึ้นเนาะอะไรเราได้ทราบกันแล้วว่าน้องน่ะ
ใช่ครับ
อ่า ไม่ค่อยสบายอยู่ น้องเพลง พิมดา ก็ต้องบอกว่างานเยอะจริง ๆ สำหรับแสงทองฟินแลนด์ แล้วก็ ล ตอนนี้ก็กระแสดีมาก ๆ เลยสำหรับแสงทองฟินแลนด์เนาะโอ้โฮฮอยใจบั้งไฟแสนอืม
จริงครับ อืม ตั้งแต่ปรับเปิดค่ายเพลงใหม่โตเกียวมิวสิก
ค่ะ อือฮึ
รู้สึกว่าจะปังมาก ๆเลยเนาะหลังจากที่เราจะรู้แหละว่าฐานแฟนคลับของแสงทองฟินแลนด์ฐานแฟนคลับแฟนคลับแม่พายแม่แพรว
ค่ะ ค่ะ
ฐานแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เยอะอยู่แล้ว แล้วก็ฐานแฟนคลับของศิลปินในวงเขาก็เยอะอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ยิ่งมาได้น้องเพลงพิรดาเข้ามา
ใช่
แล้วก็มาแจ้งเกิดด้วยบทเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนเนาะ
ฮอยใจบั้งไฟแสนอือฮึ
สิบกว่าล้านวิว แล้วก็ติดหนึ่งในมาแรง
โอ้โฮ
สิบ วัน
ใช่
เป็นกระแสมาก ๆ เป็นเพลงปฐมฤกษ์ของค่ายโตเกียวมิวสิกแล้วก็ทำออกมาได้ดีแล้วก็ปังมาก
ค่ะ
ๆแล้วมาเพลงต่อมาเนี่ยศิลปินคนต่อมาก็คือน้องซีแกรมล่าสุด
ใช่ค่ะ น้องซีแกรมค่ะ
ก็ปังอีกติดหนึ่งในมาแรงเอยอะไรเอยตอนนี้ยอดวิวก็ทะลุล้านไปแล้วอย่างเงี้ย
โอ้โฮ ใช
ถือว่าปังก็มารอดูกันต่อไป
่
เราให้ให้กำลังใจกันต่อไปนะ
ค่ะ อือฮึ
ศิลปินในค่ายของโตเกียวมิวสิกเชื่อว่าจะมีผลงานออกมาให้เราได้รับชมกันเร็วๆนี้อีกแน่นอนครับอืม
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากนะคะน้องเพลง
ครับ
พิมรดา ก็ได้แบบว่าเนาะ ไม่สบายกะทันหันแหละ ก็คือมีความดัน
ครับ
มีอาการความดันต่ำ เนื่องจากพักผ่อนน้อยอะ
ครับผมอ่ะคืนนี้นะครับ อย่าลืมเนาะวัดบางเพ็งใต้นะครับ มีนบุรีเนาะ
ค่ะ
ศิลปินก็โอ้คับคั่งเหมือนเดิมนะ
อืม นี่แหละ
อ่ามีทั้งน้องซีแกรมคุณครูชินจัง น้องเพลงพิรดา แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องแม่แพรพราวแสงทอง
โอ้ เต็มวงครบ
ก็คือเต็มวงมากันหมดเลยอืมนี่ครับอ่ะโอเคครับ
ครบเลย อืม ค่ะ
ฝากส่งกำลังใจให้น้องเพลงพิรดาด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
น้องเห็นแล้วน้องจะได้แบบว่าหายเหนื่อยจะได้หายป่วยไวๆครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
น้องก็คือถ้าได้รับรู้ว่ามีคนให้กำลังใจคนเป็นห่วงน้องเยอะ น้องก็จะได้แบบว่าสู้นะแล้วก็หายป่วยไวๆครับอ่ะเราสองคนก็ขออวยพรให้น้องเนาะ
แน่นอนค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอให้น้องเพลงพิรดานะครับ หายป่วยไวๆนะครับ กลับมาเป็นปกติไวๆเนาะแฟนคลับแฟนเพลงรออยู่เราก็รอติดตามน้องอยู่นะครับ
ค่ะ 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 นี่แหละค่ะ เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากค่ะ สำหรับวันนี้เรา สอง คนขอลาไปก่อน พบเจอกันใหม่ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ